ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานเราอยู่ที่บ้านหนองฮีนะครับตำบลชีทวนอำเภอเขื่องในอุบลราชธานีนะครับนี่ทีมงานกำลังหย่อนท่อ สอง นิ้วนะครับ ลงไปในบ่อบาดาล ห้า นิ้วนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นงานติดตั้งปั๊มหอยโข่งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง นิ้วนะครับ ดูดจากบ่อบาดาลนะเพราะว่าน้ำ น้ำไม่ลึกนะครับ ระดับน้ำจับอยู่ประมาณ สาม เมตรนะครับ จากปากบ่อ เป็นโคกหนองนานะครับ
นี่ก็
อ้าวสายแผงมันมีเหรอบ่
ที่ไหน
ในตู้
ให้ตู้อย่าง
ไอ้ย่ำเลยล่ะ
นี่นะ ย่านที่หู
เป็นโมโน สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับฮับคาเซลจำนวน
มึงแก้มึงที่
สาม แผงนะครับ
มึงตัวเป็นคนเห็ด
กระจกสวยๆนะครับแผ่นตัวนี้
มึงเป็นคนเห็ด มึงมันตั้งนั่น
วางบนขาตั้งกับไนนะครับ
ไอ้กูจิ
ตัวน้ำนะครับที่ดูดขึ้นมา ท่อสองนิ้วนะครับ ดูดบ่อบาดาลนะครับ นะครับท่อสองนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูดจากบ่อบาดาลห้านิ้วนะครับ หย่อนที่สิบสองเมตรนะครับ บ่อบาดาลสิบหกเมตรนะครับ ตัวแผ่นอยู่ทางนี้นะครับ
ไปจะใช้ถึงไหน
สี่ร้อยสิบวัตต์สามแผ่น ตัวปั๊มนะครับ แคทโก้ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ยี่สิบเอ็ดคิวนะครับ ครับ แล้วก็ทดสอบกันอยู่นะครับ ก็เหลืองานเก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้เก็บรายละเอียดสายไฟนะครับ ก็ตอนนี้ที่เลือกเป็นหอยโข่งนะครับ คือลูกค้าต้องการอัดสปริงเกอร์นะครับรดต้นไม้นี่ต้นมะพร้าวนะครับ ต้นไม้อื่นๆในสวนนะครับ ก็คือใช้อัดเลยนะครับ ใช้อัดไม่ต้องอ่า submerse แล้วก็ หอยโข่งไม่ต้องใช้สองตัวนะครับ เพราะว่าบ่อน้ำเป็นบ่อไม่ลึกนะครับ เราก็ใช้หอยโข่งนะครับ แต่อาจจะ อาจจะไม่แรงเหมือนเหมือนดูดจากสระนะครับ เพราะว่าเราดูดจากบ่อบาดาลน้ำก็จ่ายเท่าที่บ่อบาดาลจ่ายได้นะครับ แต่ว่าสองนิ้วก็ออกได้เต็มนะครับออกได้เต็ม อ่า นั่นคือเหตุผลนะครับที่เราเลือกเป็นหอยโข่งมานะครับ
แพงว่าตัวไอตัวอินเวเตอร์
อินเวอร์เตอร์ขับปั๊มหนึ่งตัวหนึ่งก็ น่าจะเกือบหมื่นอยู่นะครับพวกที่แรงๆอะเนาะ งานท่อร้อยสายปั๊มนะครับเส้นนี้ นี่เลยนะครับ
แจเนี่ย
อยู่ในตู้เลย เปิดมาเห็นไหมครับ อยู่ในตู้ อ่างานสายงานตู้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับอยู่พื้น ก็ส่งงานนะครับ ส่งงานหอยโข่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ดูดบ่อบาดาล ห้า นิ้วนะครับ บ่อ สิบหก เมตรที่บ้านหนองฮีนะครับ ตำบลชีทวน อำเภอเคืองในอุบลราชธานีนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ